สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้นะครับเราจะไปพูดถึงเรื่องหนึ่งนะครับที่เหมือนจะได้ยินมาว่าทางเขมรนะโดยกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์ของเขมรอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะเขาได้มีการนะครับไปฟ้องยูเนสโกเว้ยเออสำหรับปีนี้เหมือนจะมีการอ่าเขาเรียกอะไรเอาเรื่องนะครับเข้าไปยูเนสโกเพื่อที่จะจดทะเบียนนะครับแล้วก็ทางเขมรเองก็มีการแถลงฟ้องนะครับกับยูเนสโกว่าไทยนั้นได้มีการทำลายปราสาทเขาพระวิหารของพวกมันนะครับคือมีการโจมตีในช่วงของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนั่นแหละนะแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายเป็นอย่างมากคือฟ้องไม่รู้จะเอาอะไรอาจจะอยากได้ค่าชดเชยหรือว่าอยากให้ยูเนสโกเนี่ยต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อเป็นการลงโทษไทยหรือเปล่านะครับสำหรับเรื่องนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเนื้อหานี้จะมีอย่างไรที่ดูแล้วฟังแล้วรู้สึกว่ามันผิดปกติบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับผมได้มาจากชุมชนคนสุรินทร์นะครับเขาได้แปลเอาไว้เรียบร้อยจริงๆเนี่ยผมไปหาต้นทางของข่าวมาแล้วแหละนะครับแต่ว่าก็เอาของทางชุมชนคนสุรินทร์ก็แล้วกันที่เขาได้แปลไว้เรียบร้อยแล้วขอขอบคุณข้อมูลนี้จากชุมชนคนสุรินทร์ด้วยกันแล้วกันนะครับตอแหลอีกแล้วเห็นว่าอย่างนั้นนะเขมรฟ้องกลางเวทียูเนสโกเหตุปะทะกันกับไทยเนี่ยทำให้ปราสาทเขาพระวิหารเสียหายหนักวอนชาติสมาชิกช่วยกันปกป้องมรดกโลกนะครับอ่ะขอวรรคแรกนี่ก่อนเลยนะคือจะไปวอนสมาชิกเพื่อปกป้องมรดกโลกทำไมนะครับก็ในเมื่อมึงเองยังปกป้องไม่ได้มันเป็นของของมึงแล้วมึงอยากจะให้คนอื่นเขาไปปกป้องเพื่ออะไรตัวเองจะต้องปกป้องได้ไม่ใช่ว่าปกป้องไม่ได้แล้วก็ไปงอแงอยากให้คนอื่นเขาช่วยอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้องเว็บไซต์ข่าวของคแมไทม์นะครับของกัมพูชาเนี่ยได้รายงานว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์ของกัมพูชาได้หยิบยกเหตุประทะชายแดนไทยกัมพูชาในอดีตขึ้นมากล่าวกลางที่ประชุมโดยระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อปราสาทเขาพระวิหารพร้อมเรียกร้องให้ชาติสมาชิกช่วยกันปกป้องมรดกโลกนะครับในเวทีการประชุมสมัชชาใหญ่ขององค์การยูเนสโกสมัยที่ สี่สิบสาม ณ เมืองซามัสกันประเทศอุซเบกิสถานนะครับนางเฟืองสกุณารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมของกัมพูชาเนี่ยได้สร้างความประหลาดใจด้วยการกล่าวถึงเหตุปะทะด้วยอาวุธระหว่างทหารไทยแล้วก็กัมพูชาเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาคือจริงๆเรื่องแบบนี้เนี่ยมันไม่ควรหยิบยกเอาไปพูดในเวทีนี้เลยด้วยซ้ำไปนะครับถ้าคุณจะฟ้องนะคุณคุณไม่ควรฟ้องด้วยวิธีนี้ถ้าอยากจะฟ้องคุณก็ยื่นจดหมายเอกสารอะไรแบบนี้เข้าไปนะครับมันจะดูสวยงามกว่าการที่คุณ ขึ้นเวทีไปแล้วก็เป็นเหมือนมีการปราศัยนะครับพูดออกมาผ่านสื่อสาธารณชนแบบนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการทำลายประเทศอื่นมากกว่าแล้วก็ประจานตัวเองด้วยนางเฟืองได้กล่าวอย่างหนักแน่นว่าการปะทะกันในครั้งนั้นได้สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงแล้วก็มิอาจประเมินค่าได้ให้กับปราสาทพระวิหารซึ่งเป็นมรดกโลกที่ล้ำค่าพร้อมแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งและหวังว่าทุกชาติสมาชิกของยูเนสโกนั้นจะยึดมั่นในการปกป้องมรดกทางวัฒนธรรมของโลกต่อไปยืมมือคนอื่นอีกแล้วนะ <laughs> ไม่เพียงเท่านั้นนะครับรัฐมนตรีของกัมพูชายังใช้โอกาสนี้เรียกร้องให้พิพิธภัณฑ์ขนาดใหญ่ของนักสะสมเอกชนทั่วโลกเปิดการเจรจาเพื่อส่งคืนโบราณวัตถุกลับสู่ประเทศต้นกำเนิดโดยเน้นย้ำว่ากัมพูชาได้ให้สัตยาบันต่ออนุสัญญาทางวัฒนธรรมของยูเนสโกทุกฉบับเพื่อแสดงถึงจุดยืนที่แข็งแกร่งในการต่อต้านการลักลอบค้าโบราณวัตถุอย่างผิดกฎหมายนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับนางเฟืองยังได้กล่าวถึงนโยบายของทางรัฐบาลกัมพูชาในการใช้การศึกษาและก็วัฒนธรรมเพื่อสร้างสันติภาพโดยเรียนรู้จากบาดแผลในอดีตในสมัยเขมรแดงเพื่อพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนต่อไปนะอ่านี่ก็คือเป็นถ้อยแถลงของทางนางเฟืองนะครับที่ได้แถลงอยู่กลางวงที่ประชุมใหญ่ของทางยูเนสโกครั้งที่ สี่สิบสาม ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีรายงานใดๆนะครับว่าไทยเราโต้ตอบอย่างไรแต่ว่าผมอย่างหนึ่งนะถ้าผมอยู่ณเวลานั้นแล้วก็ผมอยากจะพูดถึงนางเฟืองนะผมจะถามนางเฟืองว่าแล้วคุณเอา กองทัพของคุณเนี่ยคือคุณเอาทหารไปทำที่มั่นตรงนั้นไว้เพื่ออะไรคือผมอยากรู้เรื่องนี้มากนะครับเพราะว่าผมได้ยินข่าวว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวโบราณสถานเนี่ยมันไม่ควรมี กองกำลังทหารนะครับขึ้นไปอยู่บนนั้นด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่ามันเป็นเขตแดนของวัฒนธรรมเนี่ยอาจจะมีทหารอยู่ สี่ห้า นายเพื่อที่จะดูแลแนวเขตของพื้นที่ เป็นรอยต่อแนวชายแดนของไทยกับกัมพูชาอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปผมว่ามันไม่น่ามีปัญหาแต่คุณเล่นมีกองทัพเลยด้วยซ้ำไปนะครับมีพวกทั้งซุ้มพวก โหกองบัญชาการอะไรต่างๆพร้อมทั้งอาวุธหนักอยู่ในบริเวณนั้นแล้วถามว่าถ้าไทยไม่โจมตีกองทหารตรงนั้นเนี่ยเราจะถูกรุกรานใช่ไหมแล้วถ้าเราไม่โจมตีตรงนั้นเนี่ยทหารเหล่านั้นเนี่ยจะไม่เข้าไปในพื้นที่ของไทยใช่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปกป้องอธิปไตยของเราแล้วก็การที่เราทำลายหรือมีการทิ้งระเบิดเนี่ยมันเป็นเพียงแค่จุดที่เราทิ้งระเบิดใส่ กองกำลังทหารเท่านั้นส่วนสกงสะเก็ดอะไรเนี่ยมันจะไปกระเด็นโดนนะครับมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราไม่ได้มีความตั้งใจที่จะทิ้งระเบิดลงในเขาพระวิหารเลยสักทีเดียวนะครับเพราะถ้าเราอยากจะทำอย่างนั้นจริงๆแล้วเราก็เราไม่ปล่อยตูมลงไปตาตรงกลางปราสาทเลยไม่ดีกว่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันมีช่องโหว่มันมีเขาเรียกว่า plot hole ของเรื่องนี้อยู่แล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดูง่ายมากนะสำหรับผมตั้งคำถามผมเชื่อว่ามันจะต้องตอบให้ได้ด้วยนะครับกับคำถามนี้แต่ผมเชื่อได้เลยว่าตามสติปัญญาของทางนางเฟืองเองแล้วก็ผู้บริหารเองมันคงตอบไม่ได้หรอกนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นเชิงประจักษ์อยู่แล้วในช่วงเวลาสงครามเนี่ยมึงไปตั้งกองทหารอยู่ตรงนั้นยังไงมึงก็ต้องโดนแล้วก็สะเก็ดไงสะเก็ดระเบิดต่างๆยังไงมันก็ต้องไปโดนตัวปราสาทอยู่แล้วและความเสียหายเนี่ยมันไม่ได้เสียหายหนักจนกระทั่งพังพินาศเพราะมึงดูแลกันเองไม่ได้มากกว่าที่มันพังคลืนลงมาเมื่อตอนที่อยู่ในมือของคนไทยเนี่ยคนไทยทำไว้เป็นอย่างดีด้วยซ้ำไปเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเอาล่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับได้แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในช่องคอมเมนต์ภายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหากเพื่อนๆชอบสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมนำเสนอด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ